ครับสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนสมองสุบอเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงมื้อนี้ยินดีครับส้มสองของน้องพาโซกพี่น้อง ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยแม่ตากับข้าวครัวต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง ขอตัวบ้างใหญ่ ต้มปลาคอใหญ่ใส่ส้มมดแดงพี่น้องส้มมดแดงส้มมักเล่น หอมปอบหอมบัวลงไปโอ้หอมมันห่วน
แล้วก็หมดแรง
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
หมดแรง
สุขุสุคน ใครอยาก
หมดแรง
หมดจอมาเด้อต้มปลาคอใหญ่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลาคอใหญ่ไม่ไข่
ตาคนไหน
นั่นเอามีดไปตึกฮากะมา
ใคร ใครมัน
ต้มไปตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่งตัวใหญ่ ได้ใส่เบิ่งค่อยๆได้เด้
ระวังมันฟ้องเราง่ายเลย
คอปลาดุก เนาะปลาดุกสี่ตัว ปลาคอยังอยู่สองตัวตัวหามตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันนะพี่น้อง
มากินข้าวกันเลย
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้ อโอ้ย ตัวยาปลาลุงงามๆนะ
ฟังเลยมันติด
บายดีป่าลุง
หมด แม่หมด
อืมหมดแดงหมดแดง
หมด
บายดีป่าลุงไหม
ไม่ได้ปะลูก
มากินข้าวนำโชคเด้อ
มากินข้าวน้ำโซเด้อ
ต้มปลา
สมป้า
ขอใหญ่
ไปไง
อาหารเที่ยงอาหารเที่ยงพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หมดสุขุสุคนถ้าอยากหมดจอมาเลย ป้าพี่น้อง เป็นตาแสบจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้าต้มปลาข้าวใหญ่ ตัวบอกใหญ่สำแขน ใส่ส้ม บดแดงหอมหอมปอมลงหอมหวนหวนมาเด้อมาเด้อมาเด้อ สุขุสุคนมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อแซ่บๆเด้อ กินเด้อเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เที่ยงเด้อต้มปลาข้าวใหญ่เด้อ
ไปดิปะลูก
เออกินข้าวได้ไหม กินข้าวนำข่อยเด้อ
กินข้าวน้ำขอด้า
ลุง
ปะลูก
ต้มปลาข้าวใหญ่
ปะปะขอใหญ่
ว้า
ปลาตัวผู้ ตัวแม่น่ะเอามาแต่ก่อนแล้ว
บ่มีไข่มัน
บอก
เธอก็อยากเอา เอาลายสิพ่อ เอาลายสิ
นี่มันจังบ่มีก้างมัน
พ่อเอาเอากะมัน
นี่นี่คน
ยังแต่ขี้มันบาดกินบ่ขี้มัน
มากิน
กิน
มากิน
ไม่กิน ทำน้อยจัง
อืม
คำน้อยจัง
อยากมองคือพอ
ใส่ พ่อก็ไปพ่อก็ เขาจะเขาเขาจะ
พ่อบ่ได้ปิด
เขาไปยัง
ไม่
กินลง หมดแล้ว โอ้ บ่ได้มันฮ้อนเด้
กันโชค
ปลาพาย ปลาพายบอกว่ามีเรื่องแล้วบ่บ่บ่น้ำมันอยู่บ่
ปานหน้าใหญ่แต่ว่าพอได้นอน
ใหญ่เติบอยู่
น้อยกว่าบ่
มันลอยอยู่แถวแคมป์มันนะไก่ลงที่น้ำมันมาลอย
มันไข่เด้
มือผมจึกเบิ่งกระทัง
ไปเอาไปเอาตัวมาหมอไม่ต่างเนาะ
จังมันจะอยู่หันแล้วมันจะอยู่ใส่กระทังกัน เสียเราซ้ำกันกับเลาะแดงอารมณ์มาจ้ะ เลาะแดงยังมันไปเบิ่งหน้าประวน เมื่อนั้นเสีย
<coughs> หล่อในเฮือนก็เสียค้าง
ทั้งนั้นก็ว่าอย่างนี้ ทั้งหมด เก็ดมันดูอ่ะเก็ดมัน
เสือไปเนาะ เจ้าเขามาอยู่เขาไปใส่แล้วแล้ว ตามหากับพระเจ้า
หาเห็นนะ
เราเห็นเหรอโทษยื่นน้ำพระเจ้าเขาเลย
แต่มันหูเนาะเย็น ไหนว่าเขาใส่บ่หง เสีย
อืม ไม่ใช่พวกพี่หนึ่งเด้อ
เอาอ่ะ
ลูกเราเขาไปเลย
เขาก็เรื่องหลัง
แล้วพวกแลนดาว
ใช่ปะ
มันก็ชุดเหรอ
ยังบังคับกระโหลกที่แก่ นั่นนะก็มีก็มี กินแบบนั้นนั่น ไม่เย็น เอ้วะ เป่าเป่าอืม อืม อืมแซ่บบ่ บ้าตัวหยกโป้
พวกที่ไล่กันยกอ้างหมู่ ไม่รู้ พวกที่ไล่กันยกอ้าง
อืมเขาเออเขาก็เออ
ไปแล้ว
มันนั้นใส่ขมุนมันคุณไปรับจ้าง
อยู่ใช้บ้านบาก
อืมที่หน้าเขาเสียไปเลย
โอ้ไปคุยอยู่พวก ยกคนเข่งบ่
มันคิดไม่เขาตา
เงื่อนเงื่อนกินเขา
<laughs>
จังหวะจังหวะพูดแล้วมาขายหัวดิบเลยเหมือนกัน
เขาซื้อบ่
คือแล้วอยู่ตลาด ห่างไกลรักช้ามันเขาชื่อนะ
กินกิน
เมื่อวานเราจ้างหลายคนอยู่แล้ว
ล้างลงในป้อน
แม่ น่าแล้วเคยชื่อแม่ก่อน
ท้องท้องอ้าว
มันมันมันเปื่อยหรอ
นี่ฮะระหว่าง
เนี่ยก็
จักแล้วจักเปื่อยบกเปื่อย ขึ้นไปยำได้กินยำนั่นอย่าให้มันเปื่อย ขันอยากเปื่อยให้มันเปื่อยก็เอาออกมาติ
สวัสดีป้าลุง ถามกันนะป้าลุงเด้อ
งานหลายบ่เหือนเลย
มันบ่เข้าใหญ่ไป
นี่เสือว่าสิบเอ็ดหกเก้า ประมาณนี้ ข้างเข้าไปกับตีแหะกับเพื่อนนั่นเสียวไป ข้างเข้าไปนานแล้ว
สิเบิดปลาเขาใหญ่
ยัง
นั่งตัวน้อย
นู่นคือจม
นั่งตัวน้อย
โอ้โหก็ว่าว่าป้าอยู่พายมันบ่มีมันเบิดหรอกไปจุกยังแบบว่าไร มันคือจม
รุ่นแท้มือกับสองต้นนี้ นั่งตัวน้อย มันเอาให้ให้อยู่ซ้ำ ซ้ำแขนซ้ำ
เอาทางเข้าไปในใส่เสียงเสียงลงมา
ไป
ใส่กระมนหันใส่ใส่กระมน เอาไป เอาไปในข้างสวน เอาล้มรถใหญ่ มันมาเป็นราคาเราจะเอากันไปก่อนกันกัน
แทน
หนึ่งโทรศัพท์ก็ได้มากินข้าวพี่
เราบ่ค่อยอยู่มีแต่หาให้เพื่อให้จ้าง
ปีแล้วนี่ เราจ้าง จ้างรถเขาไทยเลยเรา จ้างคนเก็บ
อ่ะคือบางกล้องแม่
อืม
บางปลาลุงใช่
ปีหนึ่งมันไม่เล่ารถไปไทยบ่
จ้างว่าบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเอาแห้งนะมันแดดเขาจะเอาวันละแสน มันแดดหรือเปล่าบอก
จะเอาของขอรอ
ใช่จ้ะใช่ไปเอาน้ำ ไม่ได้เอาบ่ น้ำซุปมาเลยน้ำซื้อไปแล้วมา
ที่อยากลงมา
อืม ตัวสิเอา
ฮะ
อ่ะ
อย่าไปเห็นมั้งมันจำบ่ไปมั้ง
ข้างใหญ่เนี่ยมันนำเบิดไป
ยัง ยังภูเขา
มึงถามแล้วจ้ะ
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกับคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์สำหรับพาโชคนะเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีปะลุงไหม
อยากไปนอน